รัฐบาลนะครับได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนโดยการจัดมหกรรมแก้หนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เป็นหนี้สินรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
ปัญหาหนี้สินถือได้ว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ มีความซับซ้อนในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินให้กับคนไทย กระทรวงยุติธรรมชวนลูกหนี้ร่วมงาน มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม เป็นโครงการที่มุ่งมั่นให้ประชาชนได้รับประโยชน์ แก้หนี้ภาคครัวเรือน หนี้กยศ หนี้เช่าซื้อรถยนต์ หนี้สินข้าราชการ หนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคลที่ผิดนัดชำระหนี้เข้าเกณฑ์จะถูกฟ้องดำเนินคดี หรือไม่มีกำลังผ่อนชำระตามสัญญา ได้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ย รู้สิทธิตามกฎหมาย เข้าถึงความยุติธรรม สร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการวางแผน และสร้างวินัยทางการเงินให้ประชาชน เป็นเกราะป้องกันปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือน จะไม่ถูกฟ้องคดี ไม่ถูกยึดทรัพย์ ไม่ถูกขายทอดตลาด ลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดจบหนี้ ส่วนลดดอกเบี้ย ลดค่างวดและขยายระยะเวลาการผ่อนชำระ และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ โครงการมหกรรมแก้หนี้เกิดจากความร่วมมือของหลายหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและสถาบันการเงิน เข้าร่วมจำนวน 10 สถาบัน โครงการมหกรรมแก้หนี้จัดให้มีการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย และการสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ และการสร้างการรับรู้กฎหมายด้านการบังคับคดี และกฎหมายเบื้องต้นทั่วไป มีการจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย หรือการเงินจำนวนกว่า 12 หน่วยงาน และมีการให้บริการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท กระทรวงยุติธรรมได้เดินหน้าจัดงานมหกรรมแก้หนี้ตั้งแต่เดือนมกราคม ต่อเนื่องจนถึงเดือนกันยายน ปี 2567 ครอบคลุม 76 จังหวัดทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดนครพนม เป็นการจัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 52 มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก และรู้สึกดีใจที่มีโครงการดีๆเช่นนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยเจรจากับสถาบันการเงิน พร้อมได้รับคำแนะนำที่มีประโยชน์จากสถาบันการเงินโดยตรง
ก็อันดับแรกก็จะมาปรึกษาก่อนค่ะว่า เรามีโครงสร้างหนี้ยังไงบ้าง เพราะว่าหนูเพิ่งเริ่มจ่ายหนี้มาได้ประมาณ 2 ปี ก็จะมาถามว่า เท่านี้ยังพอขยายระยะเวลาได้ไหม หรือว่าเท่านี้ไม่มีปัญหาอะไรก็จ่ายได้ปกติเหมือนเดิมกยศค่ะ กู้ตั้งแต่มัธยมค่ะ ก็กู้มาจนจบปริญญา ก็มันก็มีประโยชน์มากในเงินในส่วนนี้ที่เรามาช่วยเหลือเรา อยากจะจ่ายหนี้ให้ อยากรีบจ่ายให้มันหมดจะดีกว่าค่ะ ก็คือการไม่มีหนี้คือมันดี มันดีกว่าที่เราจะจ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ระยะเวลาที่เยอะขึ้น ถ้าเราจ่ายหนี้หมดเงินก็จะ กลับมาต่อยอดให้น้องๆรุ่นต่อไปได้มาใช้จ่ายกู้ได้เพิ่มเยอะมากขึ้น
โดน เรื่องของการฟ้องคดีนะครับเราเป็นผู้ค้ำเราก็ มาพูดคุยมาไกล่เกลี่ยมาสอบถามรายละเอียดนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นผลดีไหมเป็นผลดีครับเพราะว่า เราจะได้ทราบข้อมูลบางครั้งเราอาจเป็นผู้ค้ำเนาะเราเป็นผู้กู้ด้วยนะแล้วก็ผู้ค้ำด้วยนะครับ เราก็จะได้ทราบข้อมูลว่า ตอนนี้เราเป็นผู้ค้ำแล้ว เรื่องของ ผู้กู้เราค้ำเขาเนี่ยเขาจ่ายถึงขนาดไหนเราก็จะได้ทราบความคืบหน้านะครับแล้วก็ ถ้ามันฟ้องเราก็จะได้เตรียมตัวทันว่าเราโดนฟ้องนะอย่างนี้ครับเราก็มาไกล่เกลี่ยมาพูดคุยก่อนการไม่มีหนี้เนาะชีวิตเราดีเนาะดีนะครับ เพราะว่าเหมือนทั้งชีวิตเราหาเงินมาได้เนี่ย เราก็ใช้หนี้อย่างเดียวทีเนี้ยพอใช้หนี้ ยอดของหนี้ที่มีต้นกับดอกรู้สึกว่าตอนนี้คือดอกมัน เยอะกว่าต้น ก็เหมือนเราจะใช้หนี้ทั้งชีวิตเลยก็ไม่รู้ตอนนี้
การจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการบรรเทาปัญหาหนี้สิน และเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเสถียรภาพทางการเงินให้กับประชาชน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนม รายงาน